หากคุณเล่นเกมและปวดตาแล้วก็เราขอแนะนำ OPHTUS Zero ใส่แล้วสบายตาเล่นเกมไม่นานขึ้น ขาแว่นบางเบา ใส่กับหูฟังแล้วไม่เจ็บหู เลนส์สีเหลืองอ่อนช่วยเพิ่มความสบายตาขณะมองเห็น วัสดุทนทานสุดพรีเมียม สามารถสั่งซื้อทางลิงก์ทางใต้คลิป ใช้โค้ด Skylaxy รับส่วนลดทันทีหนึ่งร้อยบาท หากเพื่อนๆชอบใจคลิป 1 บาทปะทะหนึ่งล้านบาท แต่ไม่ได้กด subscribe ผมขอให้ทุกคนนะครับช่วยกันกด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผม เพราะคนที่ชอบดูแต่ไม่กด subscribe มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ขอทุกคนช่วยกด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผม และก่อนที่ดูคลิปวิดีโอนี้ลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผมและลืมกดลูกกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดการลงคลิปใหม่ ถ้าทำหมดแล้วก็รับชมคลิปได้เลยครับผม เอาล่ะวันนี้นะ พวกเธอต้องไปออกตามล่าหาสัตว์นะเข้าใจไหมเพื่อจะอนุรักษ์สัตว์เอาไว้ให้ดี แล้วก็นำสัตว์พวกนั้นไปสัตว์เลี้ยงนะเข้าใจไหม อะอะไรครับ โอ้ยไม่ฟังหรือไงฮะ ก็บอกว่าให้เอาสัตว์เอ่อสัตว์ป่าเนี่ยนำไปเป็นสัตว์เลี้ยงนะฮะจับมาฮะอะไรนะเฮ้ยเพิ่งตื่นเฮ้ยนุบนี่มันนุบงามอะไรครับเพิ่งตื่นเหมือนกันนะโอ้ยจะให้เงินเนี่ยอ๋อเอาเงินนะครับโอ้โหอะไรนะครับผมขออีกรอบฮะ คือจะให้พวกนายเนี่ยไปจับสัตว์ป่ามาเพื่อเป็นสัตว์เลี้ยงนะเพื่อให้มนุษย์อย่างเราเนี่ยมีความผ่อนคลายนะเข้าใจไหมผ่อนคลายงั้นเลยครับอืมอืมอืม เออแล้วเอาไงนู่นดิอืมก็คงตามมันนะเพื่อนนะเอางั้นเหรอเฮ้ยก็ได้แต่ว่าจับยังไงอ่ะก็จับแบบปกติอ่ะอย่าฆ่ามันเด็ดขาดนะแล้วผมใช้ยาสลบได้ปะยาสลบไม่ได้เด็ดขาดมันทำให้สัตว์มันดุร้ายกับเรานะหืมทำไงเนี่ยแล้วจะให้ผมไงอ่ะเอาเชือกไปผูกคอมาแล้วก็จูงกลับมา เอาเอาเชือกไปผูกคอจับมากลับมาอย่างนี้เหรอเออใช่อย่างนั้นนะง่ายสุดนะง่ายแปะอะไรอ่ะโอ้โหมันถ้ามันง่ายจริงแบบนี้โหคงแบบจับทั่วประเทศแล้วนะ โอ้ยเดี๋ยวไม่ให้เงินนี่อ๋อขอโทษครับขอโทษครับแหมผมไม่บอกนี่โอ้โหเชือกจูงอ่ะได้ผมเอาหมดเลยนะ เฮ้ยเอาไงดีนุ๊บอืมฉันเรียกว่าไปจับสัตว์ที่มันจับง่ายๆกว่านั้นนะเอองั้นผมจับหมูได้ไหมเนี่ยเฮ้ยไม่ได้หมูไม่ได้เลยนะเอาเช่นพวกหมาป่าแมวป่าอย่างนี้นะดีกว่านะพอมันเชื่องนี่ปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นหมาบ้านกับแมวบ้านนะโอ้ยอย่างนั้นเหรอครับผมจับคุณเนี่ยวันเนี้ยเฮ้ยไม่ได้เฮ้ยไม่ได้ไม่ให้เงินนะโอ้ยขอโทษโอ้ยก็เล่นหน่อยไม่ได้ไงเออโถปานุปะปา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 
Two thousand years later.
เฮ้ยนี่ไปไหนไอ้แมวเฮ้ยหนีไปไหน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 หมาจับซะดี มาจับซะดีโอ้โหเฮ้ยไวมากไวมากเฮ้ยไม่จับซะดีเจ้าแมวป่าเอ้ยมานี่มามามาจับซะดีเฮ้ยมันไปไวโอ้โหโอ้โห ใช้ในตาปะเนี่ยโอ้โหไปใช่ไหมเฮ้ยเอามาจับซะดีนี่แหละเอ้ยนี่เฮ้ย มามามาโอ้โห หิวข้าวไงโอ้ยฆ่าไก่เลยจับหนึ่งตัวเออเออเรียบร้อยหนึ่งตัว <laughs> เสร็จทีนะ มานี่มามานี่มา จับยากจับเย็นร้อนฮะ เฮ้ยปานุบก็กลับบ้านปานุบเออเพื่อนมันโดนยากๆเลยนะยากดิเฮ้ยจับแมวป่ามันยากเลยเนี่ย ก็ว่าอย่างนั้นแหละเออเอาละจับไปหนึ่งตัวเอากลับฐานดีกว่าจับหนึ่งหนึ่งตัวเหรอเออแล้วแล้วเขาให้เราจับเท่าไหร่อ่ะก็จนกว่าคนในเมืองต้องการแมวบ้านขึ้นนะนั่นโอ้โหจะพอเลยเฮ้ย งั้นวันนี้มาไปหาคุณลุงของนายสิคุณลุงเหรอไอ้ตาแก่นั่นนะใช่ตาแก่นั่นแหละโอ้ยเราให้ความรู้ได้ฮะเออน่านะบ้านเขามีของลึกลับเยอะนะเราไปคุยดูนะได้นะเพื่อนนะเอางั้นเลยเหรอเฮ้ยงั้นก่อนที่จะไปหาลุงเขาอะเอานี่ไปเก็บก่อนอีดื้อเอ้ยมา มันมาจะได้พาแกอยู่ที่ดีๆเองนะรับรองว่าไม่อดไม่ต้องลากไก่กินงี้ อย่ากินไก่นะอย่านะอย่านะ เอาละมาถึงแล้วมันจะ work จริงเหรอนุ๊บ work ดิเพื่อนนะเขามีความรู้มากมายเพื่อนนะหนังสือนั่นน่ะฮะหนังสืออะไรอย่างกับหนังสือว่านานแบบอ่านแล้วมีความรู้ปั๊บเงี้ยจับแมวเป็นเงี้ยเออหน้ามันลองไปดูหน่อยเพื่อนนะเฮ้ยเอาก็เอาวะ เฮ้ยหนังสือบ้าบอไม่จริงเฮ้ย ขออนุญาตครับเฮ้ย เออตะแกอยู่ปะตะแก เออ อ่าตะแกเขาอยู่ข้างบนนั่นนะฮะลุงนายอ่ะอ๋อเหรอเพื่อนขอบคุณครับผม เฮ้ยตะแก เอออะไรเรียนแต่เช้าเลยโอ้เรียนแต่เช้าอะไรที่เที่ยงเนี่ยฮะ แล้วมาทำอะไรที่นี่ล่ะเออนะก็ผมอ่ะเออพอดีเออลุงพอจะมีหนังสือที่เอ่อวิธีการจับแมวไหมลุง หนังสือวิธีการจับแมวจะจับจะมาทำไมอ่ะพอดีว่าผมไปทำงานรับจ้างหนึ่งอะลุงคือต้องจับแมวแล้วก็เอามาเป็นแบบว่าเออทำเป็นทาสแมวเงี้ยเออเอาแบบว่าให้ ยังไงดีอะคือเอาง่ายคืออาจจะเปลี่ยนจากแมวป่ากลายเป็นแมวบ้านเพื่อให้คนผ่อนคลายเงี้ย โอ้ สัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงโอ้ลุงไม่มีหนังสือกันเลยอะเอ้าไม่มีเหรอลุงโอ้โถแล้วหนังสือที่ไหนลุงนะมันไม่แปลกตาเหรอลุง เฮ้ยนั่นคือหนังสือต้องเฉิบ หนังสือต้องต้องสาบแล้วลุงเก็บไว้ทำไมลุงรู้ว่าต้องสาบเฮ้ยไม่ของดีหรอเอ้ยมันอย่างนั้นเลยครับโอ้เมื่อกี้ลุงดูหลอนๆเนี่ยเออไม่ได้หลอนเนอะจริงๆ ขนาดเลยอ่างั้นผมขอยืมไปลุง สามเล่มเนี่ยมันคงไม่ใช่แล้วมั้งลุงเฮ้ยหลอนอย่าเพิ่งไปโอ้ยลุงยืมหน่อยไม่ได้ลุงโอ้โหอย่าขี้งกไปเลยนะลุง แม่ เฮ้ยสุดท้ายก็ไม่ได้ข้อมูลอะไรเฮ้ย เฮ้ยนุ๊บหาว่าไงเพื่อนได้แล้วปะเพื่อนไม่ได้เลยเพื่อนไม่ได้แล้วโถ เกาหัวเลย เฮ้ย สงสัยต้องไปจับอีกครบใช่ไหมเนี่ย เอาละวันนี้จับแค่หนึ่งตัวไม่พองั้นจับอีกสักเก้าตัวนะเก้าตัวเลยเพื่อนอย่างนั้นเลยเหรอเออนะเอางั้นเลย แล้วนายหนังสือมาบ้างอะหนังสืออะไรเนี่ยอะไรก็ไม่รู้อะดูดิสามเล่ม อืม จำจำนะโอเคไปจับดีกว่านะเพื่อนนะโอเคเลยเพื่อนหูยเยอะเลย เอาไงเนี่ยนุ๊บอื มลองใช้หนังสือดิหนังสือมันจะไปได้อะไรเฮ้ยบ้าเปล่า วันหนังสือนี้ลองดีว่ะเอไล่ดิฮึบโอ้ เฮ้ยเรานะเอ้ยเฮ้ย กลายเป็นรูเลยเฮ้ยหนังสือนี่เหรอโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย งั้นแสดงว่าถ้าเราใช้หนังสือนี่ใช้หนังสือนี่จับแมวแล้วก็โอ้ยมันต้องดีเลยเอานะ ฮึบเอ่อไล่คาถาฟิวอุ้ยไม่โดนโหยไม่โดนเอาหน่อยดิเฮ้ยนั่นไง อือนี่แน่ลงไปดิลงไปเออฮะ หนึ่งตัวหนึ่งตัว หนึ่งตัวโอ้ยหนึ่งตัวโอ้ยยิงยิงยิงเฮ้ยเอาเฮ้ยแมวขึ้นต้นไม้เฮ้ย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  เกิดมาไม่เคยเห็นโอเคต้องค่อยๆอ่าเล็งดีๆแล้วก็ลงลงลงไป ลงไปซะนี่เนี่ยเอ้ยลงไปเออลงหนึ่งตัวเยี่ยมสวย ต่อไปก็โอ้ยต้องเออต้องเล็งหน่อยเล็งหน่อยเออเฮ้ย ตัวยากพันนะเฮ้ยหนึ่งตัวเอ้ยสองตัวเอ้ยได้แล้วโอ้โหเฮ้ยเอออีกตัวนึงอีกหนึ่งลงไปให้หมดลงไปหมดไอ้แมวไอ้ไม่ชั่วไม่ชั่วดิไอ้พวกแมวป่าหลาย เอาละเอาเอาได้แค่นี้โถ่เอ้ย ดูจะได้ตัวอ้าวนี่ไง สวัสดีจ้าแมวจ๋า น้องมิวขึ้นมาเลยหนึ่งตัว อ่าตอนนั้นหนึ่งตัวฮึบ ไม่ลงโถ่ ไม่ลงไม่ลงไงฮึบฮึบ ลงดิลงมา โถ่เอ้ยไปแล้วไปค่อยค่อยๆ อ่ะตัวที่สองนี่เป็นไงไปไหนเจ้าเจ้าสาวน้อยไปไหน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  หนีไม่รอดหรอกหนีไม่รอดหรอกนะ มาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาโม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  โอ๊ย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 ตกเองโถ่เอ้ยเป็นกรรมไหมเนี่ยเอ้ย เอาละฮึบ เจ้าแมวน้อย เจ้าแมวน้อยมามา มาโอ้ยหายเลย โอ้ยเฮ้ยนี่ ต้องไล่จับเองละอีไปไหน ยัยนี่ไงตัวนี้ก็เอามาเออลงมาโอ้ยเฮ้ยลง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  มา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 แมวแมวแมวมาโอ้โหมา นี่ไงเกะกะอะไร ทำอะไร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 นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยเอ้ยเอ้ย หนังสือนี่เนี่ยเออโอ้เฮ้ยช่วยได้โอ้ยนี่ช่วยหนังสือช่วยชีวิตอีเอ้ยเอ้ยมาให้จับซะดีๆจับเลยตัวน้อยจับให้หมดเลยนี่แน่ อะไรฮะติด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 เหรอติดเหรอช่วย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  ช่วยมาซะดีๆอืมเฮ้ยอะไรอืมนายน้อยของเราไม่ได้ อืม กี่ตัวเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ ห้าอืมน้อยมากอีกสักตัวกันอีกตัวกันถึงไม่ได้สักเก้าสิบตัวเฮ้ยสิบเก้าถึงสิบตัวเฮ้ยนี่ไงแมวปลาแมวนี่จ้องโอ้ไม่ได้ไม่เป็นพอหนังสือนี่สรุปช่วยไหมเนี่ยเออ โอ้ย เอาละมาต้มอีกสักตัวหนึ่งสองตัว เออฮะนั่นไง ร่วงไปซะร่วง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  ร่วงไปร่วงไปร่วง เฮ้ยอือไม่โดนเฮ้ย เออเออไงแล้วแล้วแล้วนี่แน่นี่แน่นี่ไงนี่นี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่ อ่านั่นนั่นล่วงไปล่วงไปเอาไม่โดนอืออือ ดักหน้าดักหน้าอือจึ๊บเพิ่มไปโลเลยเพื่อน อย่างนั้นเอ้ยไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไร ฮึบโอ้โหสวยแม่นจริงเราแม่นี่ เรียบร้อยมาโอ้โหกลับบ้านเลย แม่ตอีกเอ้ยนี่นั่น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  ดักหน้าเออดักหน้าดักหน้าเอ้ยแม่นจริงๆเลยแม่นจริงเลยว่าไงแม่สาวน้อย <laughs> มาเป็นแมวซะดีๆนะโอ้ยแม่ สุดยอดไปเลย โอ้เพื่อนสุดยอดเพื่อนนะผลงานดีเด่นเลยเพื่อนนะเออเพื่อนจับซะเยอะเลย เอาล่ะที่เหลือก็เอาไปเก็บเสียเนี่ยเอ้ย เดี๋ยวไปก่อนนะเออได้เลยเพื่อนฉันดูแลเองเออ อ่าเดี๋ยวมาดีมาดีแม่เพื่อนแกลอยตั้งหลายตัวนี่ เออคือจะไปเยอะนะเอาละไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ยอยากอยากกินไก่ยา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 ไม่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 โอ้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 อะไรวะเนี่ย เอาเฮ้ย หลุดหนึ่งตัวเฮ้ย ต้องทำกรงซะสวย กรงเออเนี่ยมัดหมดเลยหมด <laughs> เอาจะต้องสร้างกรงเสียเนี่ยเฮ้ย เอาละถือวันนี้เสร็จสิ้นแล้วภารกิจ เอาละวันนี้ไปลิ้นฉลองดีกว่าเฮ้ยนุ๊บกลับมานุ๊บได้เพื่อนได้ได้ได้ เอาชนแก้วอ้าชนแก้วอืม root beer อร่อยเนี่ยใช่ root beer โคตรหวานฉ่ำๆเลยนะเฮ้ยกินเบียร์ได้กิน root beer นะกินมันยาหม่องเนี่ยเฮ้ย ยาหม่องจริงเลย อืมแต่จะว่าไปแล้วแต่เอิร์ธนะเอาว่าไงเพื่อน มาไม่ซื้อสามเล่มเพื่อนสามเล่มเออใช่มีนี่นี่แล้วก็นี่ ว่าแต่นี่คืออะไรอ่ะก็จะรู้กับนายนะฮะลองใช้ดิอืมจะดีเหรอเออลองได้นะ เอองั้นเอาบล็อกข้าวนะ เอ๊ะ ถ้าบล็อกฟางดิทำมาลองนี้ลองไกลๆไว้นะเดี๋ยวระเบิด ระเบิดด้วยเหรอเออน่าลองก่อน เอาละ ฮึบเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย ตาฝาดเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวให้ลองใช้หนังสือที่ขุดได้ เฮ้ย เฮ้ยเพิ่มมาสองเท่านะเฮ้ย สี่เท่าเฮ้ย อีกรอบด้วยความเป็นใจฮึบโห เฮ้ยเราตาฝาดเนี่ยเฮ้ยฝาดแน่ๆเลยอีกรอบดิ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่มั้งเนี่ยเฮ้ย นี่มันสามารถ copy บล็อกได้ดีว่า copy ได้เหรอโหย งั้นเดี๋ยวนะถ้าเรา copy เจ้าถังบีที่มาเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย ตุ๊กตาเขียวอะไรเนี่ยตุ๊กตา creeper เฮ้ยมาได้ไงเนี่ย เออเออแต่ก็ดีนะเอาตุ๊กตาให้หลานฉันนะหลานฉันต้องการตุ๊กตาหลานนะ <laughs> ตุ๊กตา creeper เอาไปไป โอ้ไงตุ๊กตา creeper อืมเอาไปเอาไปเอาไปเอาอยากได้ก็เอาไปเพื่อน เฮ้ยหมดลม แต่มันก็ดีเพื่อนนะดียังไงเพื่อนนะ เออก็เอาไปก๊อปปี้ของที่มันราคาแพงๆเพื่อนนะ อืม ก็น่าสนใจนะ เราจะก๊อปปี้เนี่ยบล็อกเพชรไงแล้วเราจะหาบล็อกเพชรที่ไหนอะฮะตรงธนาคารตรงกลางนั่นไงไหนไหน นั่นเหรอ เฮ้ย แล้วตอนนี้ไงตอนนั้นมีธนาคารเนี่ยก็รู้สึกว่าเขาเออพรุ่งนี้เนี่ยเขาจะมาขนแร่บล็อกเพชรไปยังตัวเมืองนะเขาเลยตั้งไว้นะเขาไม่กล้าเอาไว้ในเมืองหรอกจริงๆเพราะว่ามันโจรเยอะหนังนี้ แล้วเราก็ไปหนึ่งหนึ่งใช่ไหมเนี่ย ก็คงน่าใช่นะแต่ว่า เราจะเราเราต้องการแค่ก๊อปปี้เฉยๆนะเพื่อนนะแล้วก็เอามาใช้อีกนะอืมก็จริงของนายนะแต่มันก็ไม่มันก็ไม่ดูแย่อะไรแต่ว่าเอาเอาเถอะไหมจัดไปเพื่อนนะโอเคได้เดี๋ยวไปดูด้านล่างนะได้เลยเพื่อนได้เลยเลยเดี๋ยวฉันจะรอสอดส่องให้ได้เพื่อนโชเวฟไม่มีใครมั้งนี่โอ้ยมีกาดเต็มเลยเฮ้ย อืมเต็มเลยฮะ เฮ้ยเอาไงดีนุ๊บเอาไงดี จะรู้ไหมเนี่ยเออโถ่เกาหัวเลยเฮ้ย เออใช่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 อะไรฮะในเมื่อเราอยู่ที่องค์หน่วยอนุรักษ์เนี่ยถ้าเราเอาเจ้านั่นมาใช้แล้วก็เจ้านั่นน่ะเหรอน่าเอาจริงเหรอเพื่อนนะมันมันจะยอมเหรอเออเชื่อสิมันต้องได้ผล <laughs> แผนการชั่วร้ายชะมัดแต่แค่นายเนี่ยไม่ร้ายนะก็เพื่อได้ก๊อปปี้แล้วยอมทุกอย่างนะเอางั้นเลยเออ ตามไปนะโอเคโอเคตามไปตรงนี้โอเคโอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ยน้องแมว มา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 น่ารักจังเลยมามามาไม้จับไฟดีเนาะโอ้ยไปไหนน้องแมวมาให้พี่จับไฟดีมาโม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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไปแล้วเฮ้ยได้ผลได้ไงเนี่ยฮะเฮ้ยรีบไปดีกว่าโอเคโอเคโอเคเฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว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 เฮ้ย เอาละเอาละทีนี้แหละเฮ้ย เอาวะทำไงดีวะเนี่ยตอนนี้เนี่ยเฮ้ยเฮ้ยพังเลยอ๋อจริงเหรอใช่ฉันมีกระจกด้วยเพื่อนนะเฮ้ยโอเคได้เพื่อนทำเพิ่มไปยังไงแล้วก็ขุดเลยเออ โอเค ขุดมาก่อนนี่แน่โอเคเดี๋ยวก็มาปั๊มตรงนี้ โอเคต้องให้มันแนบเนียนที่สุดเท่านั้นนี่แน่เอ้ยเฮ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาวิ่งวิ่งเอ้ยอ้า ไม่หนู เฮ้ยเฮ้ยไม่ไหวแล้วหนีก่อนเฮ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้วหนีก่อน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 เฮ้ยปะโถเอ้ย เฮ้ยมันต้องใช้การระเบิดแน่ๆเลยเพชรก็หายไปด้วย ผมจะต้องตามหาคนที่เอาของแน่นอนครับผมนะเพราะว่ามีผู้เสียชีวิตคนหนึ่งคาดว่าต้องเป็นเพื่อนของเขาแน่ๆเลยโถเอ้ยไอ้คนจิ้มเพื่อนเฮ้ย จะจับแกได้เลยเฮ้ยโดนแน่สักวันมันระเบิดเพชรด้วยเฮ้ย